กลับมายืนที่เดิม <laughs> สวัสดีครับผม วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย BMW C สี่ร้อย จี ที นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ คือเป็นรถที่ใช้ในเมืองได้สะดวกนะครับ แล้วก็ถ้าจะเดินทางออกทริปเนี่ย ถ้าความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ยังสบายนะครับ ก็ตัว จี ที เนี่ยจะค่อนข้างที่จะหายากกว่าตัว X นะ รุ่น X ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ จะเป็นตัวแบบทรงสปอร์ตหน่อยหน้าคล้ายๆ จี เอส นะครับ แน่นอนนะครับ ตัวถ้าเป็นรุ่น จี ที ก็จะเป็นแนวแบบหน้าใหญ่ๆหน่อย เป็นแนว touring มาเต็มๆ fairing เยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรถสีเทานะครับ ไม่ผิดครับ ในในคลิป ที่ถ่ายอยู่ทำไมเป็นสีขาว แต่ทำไมผมแจ้งเป็นสีเทา แน่นอนครับ คันนี้เป็นรถสีเทาลัมโบสีเดิมจากโรงงานนะครับ แต่เจ้าของชอบสีขาว ก็เลย wrap สติกเกอร์สีขาวใส่ลงไปนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไปลอกออกได้นะครับ สีเดิมก็ยังปกติอยู่นะครับ สีขาวที่เขา wrap เนี่ยสติกเกอร์เดี๋ยวนี้ผมว่าสติกเกอร์เดี๋ยวนี้ค่อนข้างพัฒนาไปดีนะ มันเป็นสติกเกอร์ที่เงาอ่ะ เป็นแบบเงาเงาคล้ายๆกับเงาสีเลยนะเนี่ยเห็นถึงหลอดไฟเลยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็ ใครชอบเป็นสีขาวก็ซื้อได้เลย ใช้ได้เลย ถ้าใครไม่ชอบสีขาวก็ไปลอกออกเป็นสีเทานะครับ ก็รถเดิมๆนะครับ มีของแต่งที่ผมเห็นแค่สองชิ้นก็คือตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับ ที่ใส่อยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็ใส่น็อต ใส่ตัวนี้อุดกระจกไปเรียบร้อย แล้วก็ชิวหน้าที่เป็นชิวแบบทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ เดิมๆนะครับ เดิมๆ ยางเจ้าของเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ทางด้านหน้าแล้วด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะ รถสวยนะครับ รถสวยอยู่ มาดูทะเบียนกันนะครับ ทะเบียนเลขใช้ได้อยู่นะครับ สี่ขสหนึ่งหนึ่งเก้าสาม กรุงเทพนะครับ ยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนมาเป็น Diablo Rosso ยางใหม่ๆเลยนะครับ ก็เท่ากับคันนี้เอาไปก็ยังไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนยางอะไรนะครับ คราวนี้มาดูเลขไมล์คันนี้มีการ ลงโปรแกรมอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นรุ่นใหม่ละนี่เป็นโลโก้ M มาเลยนะ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่น หนึ่งพัน หกร้อยสามสิบห้า กิโลนะครับ นี่แน่นอน ไมล์แท้นะครับ แล้วก็ระบบทุกอย่างอะไรสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับ ระบบ เอ บี เอส Traction Control ติดทุกครั้งนะครับ ความเร็วเกิน แปดถึงสิบ แล้วก็ดับเองนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ เลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์ อ่าครับบิดก็เร่งนะ เพราะว่ารุ่นนี้ความเร็วเขาจับที่ล้อหลังเนาะ มาดูเรื่องระบบไฟกันก่อน ไฟหน้านะครับ นี่เป็นรังผึ้งนะ เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ มาพร้อม Daytime ก็สวย ไฟเลี้ยวคู่หน้าก็ยังเป็น แอล อี ดี ให้มาด้วยนะครับนาเรื่องของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน นะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้เดิมๆนะ หมายถึงว่าเครื่องยนต์เดิมอะไรเดิมนะ ชุดข้างก็เดิม ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ อันนี้วัดโวลต์นะครับ ไฟชาร์จก็ สิบสี่จุดห้า ชาร์จปกติอยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำงานได้ ไฟสูงไฟต่ำติดหมดนะครับ โอเค หน้าจอก็อัปเดตให้เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคนที่ชอบหน้าจอแบบล้ำๆมานะ ในกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีคนรับทำอยู่ ก็ไปลองสอบถามกันดูนะครับ มาตราวัดนี่วัดแลบวัดอะไรได้ด้วยนะ โอ้โห ทำอย่างกับรถสนามเลยดีกว่า <laughs> นะครับ ระบบนำทางได้นะครับ มีเดียได้นะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับ ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ หมวกกันน็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกการปรับตั้งค่าต่างๆของรถนั่นเองนะครับ รถไม่มีแจ้ง default อะไรนะครับ พร้อมใช้งาน ขออนุญาตดับเครื่องนะ เหม็นควัน เกจด้านหน้าซ้ายขวานะครับ ใส่มาใส่ของได้อยู่แล้ว พวกนี้เป็นล็อกไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เบาะสวยนะครับ ยังไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่น ตะเข็บสวยหมดนะครับ คันนี้มาพร้อมคู่มือ book service รถออกเมื่อเดือนสิบเอ็ด นะครับ เดือนสิบเอ็ดปี เดือนเดี๋ยวดูให้ นี่ รถออกเมื่อวันที่หกเดือนสิบเอ็ด สองพันสิบเก้านะครับ รถปีหนึ่งเก้านั่นแหละ นะครับ ภาษีผมต่อให้เรียบร้อยแล้วตอนมาขาดนี่เป็นหมดปีหน้าเลยหกแปดภาษีพรบเต็มนะครับ ไม่ต้องเต็มเกินด้วย กุญแจสำรองครบนะครับ พรบครบทุกอย่าง เล่มเดี๋ยวรอไฟแนนซ์หน่อย รุ่นนี้ก็มีไฟใต้เบาะอยู่นะครับนี่ไฟส่องสว่างใต้เบาะเวลายามค่ำคืน แล้วก็ยังมีในเรื่องของอ่า ที่เก็บของขนาดใหญ่ยาวมาก ข้างหน้าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ ข้างหลังก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อีกหนึ่งใบนะครับ โดยการเลื่อนตัวฟิตเคสตรงนี้ลงไปนะครับนี่ มันจะลงมาแบบนี้นะ ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกได้เลยสองใบเต็มๆนะครับ แต่เวลาขับต้องเอาขึ้นนะ อันนี้ก็รีวิวไปหลายคันแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรมากกุญแจเป็น keyless นะครับ เดินมาใกล้ๆก็สามารถที่สตาร์ทรถให้เลยใส่ยางหุ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว มีดอกเดียวนะครับ โรงงานเขาให้มาก็มีดอกเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเติมน้ำมันกุญแจอยู่ใกล้ๆก็เปิดได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายครับ อันนี้เขามีติดสติกเกอร์คาร์บอนไว้ให้หน่อยหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับรถคันนี้สำหรับราคาเนี่ยเร้าใจแน่นอน คันนี้ผมจัดไปเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย จี ที คันนี้นะครับ รถสวยนะ สีขาวมันดู มันดูสะอาดตาสีขาวอะนะนะครับ แล้วก็ยางก็ใหม่นะครับ ประหยัดค่ายางไปได้ก็เกือบหมื่นแล้วยางหน้าหลังชุดนี้นะครับ Pirelli ลายสายฟ้าก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน ของเดิมผมไม่ได้มานะ เพราะเจ้าของเขาบอกว่าเขาซื้อมาก็ เขาซื้อต่อมาอีกทีเนี่ยก็คือเจ้าของก็แต่งมาอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกชิลเดิมกระจกเดิมไม่มีมานะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ผมรับเองเคาะเองขายเองทุกคันนะฮะไฟหน้านี่ชอบรุ่นนี้ตรงไฟหน้าเนี่ย คือมองมุมนี้เหมือนกันดั้มอ่ะ เหมือนกันดั้มมากนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่อีกนะครับ ก็ถ้าสนใจไงก็กิ้งกลางมาได้เลย ที่ร้านก็รับฝากขาย รับซื้อขายแลกเปลี่ยน รับจำนำรถนะครับ จำนำรถก็รับนะสำหรับลูกค้าที่แบบบางทีซื้อผมไปแล้วก็อยู่ในช่วงหมุนเงินไม่ทัน หรือต้องการใช้เงินด่วนอะไรเงี้ย ก็สามารถเอารถมา มาวางได้นะครับ แต่รถต้องมีเล่มนะครับ ต้องมีเล่มด้วย แล้วก็เจ้าของเป็นเจ้าของด้วยนะครับ ถึงจะวางกันได้นะครับ ดอกเบี้ยไม่แพง เอาเป็นว่าช่วยช่วยเหลือกันนะครับ มาตรงนี้นิดนึง พัดลมแอร์นี่ วันนี้เพิ่งเข้ามาอีกสามสิบตัว แล้วก็ส่งออกไปแล้วสามตัว นี่ สต็อกแน่นๆนะ เพราะว่าขายดีมาก ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ อากาศร้อนมากผมบอกให้ แล้วก็ ราคาถูกมากอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองกับพัดลมแอร์ไอระเหยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมขายมา ถ้าใครติดตาม Facebook ผมหรือใน YouTube เนี่ย ปีที่แล้วผมขายมารอบหนึ่งแล้ว ขายได้เกือบหกร้อยตัวในช่วงแค่หน้าร้อนนะ ผมจะขายแค่หน้าร้อนปีละครั้งนะ หน้าอื่นไม่ขายเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บนะครับลำพังจอดรถนี่ก็เต็มร้านแล้ว ขายพัดลมอีกก็ <laughs> แต่ก็มาขายขำๆอ่ะ เพราะว่าของของเขาดีจริง ผมแนะนำเลยเนี่ย อย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย อันเนี้ยโมเดลแรกตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เนี่ย ทุกวันนี้เปิดเนี่ย นี่ ลมอย่างแรงอ่ะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่น้ำนะ ถ้าใส่น้ำไปก็ยิ่งเย็นกว่านี้นะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ